สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ห้าไม้แล้วก็ไพ่ The World อัศวินถือไม้ The Justice แล้วก็เป็นไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ราชินีถือดาบ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวตุลลัคนาตุลจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรครับ ชาวตุลลัคนาตุลตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรอยู่ในภพเรือนเอ่ออลิใช่ไหมครับร่วมกลุ่มกับดาวราหูอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของความคาดหวังมากกว่าปกติเล็กน้อยอาจจะยังทำให้เราต้องมีอุปสรรคและปัญหาต้องปรับและแก้ไขขึ้น Five of Wands เกิดขึ้นแสดงว่าตัวเราเป็นอิทธิพลหนึ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดความขัดแย้งได้อยู่นะครับถ้าเราแข็งมากเกินไปอย่างราชินีถือดาบเขาอาจจะคิดว่าเราค่อนข้างต่อต้านกับเขามากพอสมควรอันนี้ต้องพยายามปรับความเข้าใจแล้วก็ balance สมดุลความรู้สึกที่เขากับเรามีร่วมกันให้มันมากกว่านี้นิดนึงนะครับเพื่อเราจะได้เปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่ดีจากไพ่ The World The World หมายถึงการละทิ้งและการเดินจากนะครับไม่ละทิ้งและการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นอะไรที่มี passion ความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะมีแรงดึงดูดมีความรู้สึกดีๆกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งจากไพ่ Knight ถือไม้เขาค่อนข้างดูมี passion กับคุณมากๆเลยกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์แต่มันดูอาจจะมีประเด็นและปัญหาให้ต้องถกต้องเถียงกันต้องหาความเข้าใจกันกึ่งกลางระหว่างกันและกันจากไพ่ Justice ด้วยดังนั้นเนี่ยชาวตุลควรจะต้องพยายามคิดหรือตัดสินใจอะไรควรที่จะต้องพยายามเอ่อเปลี่ยนแปลงความรู้สึกแล้วก็ความคิดของตัวเองให้มากกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับคือเข้าใจนะครับว่าบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ผิดอะไรในความสัมพันธ์แต่คุณเองก็ต้องมาปรับมาเปลี่ยนมาทำอะไรในสิ่งเหล่านี้เข้าใจว่าบางทีมันไม่ใช่ หน้าที่ของเราแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ความรักความสัมพันธ์ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของคนสองคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาคนเดียวแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณคนเดียวนะครับความสัมพันธ์หรือ relation มันขึ้นอยู่กับคนสองคนมันจะไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้มันขึ้นอยู่กับความสมดุลความ balance ในการตัดสินใจถ้าเราตัดสินใจดีนะครับเราทำอะไรให้มันถูกต้องตามสิ่งที่ควรจะเป็นเนี่ยมันจะประคับประคองไปสู่ความสำเร็จที่ดีได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากับเขามีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกันนะครับมีปัญหาใจกันนะมันก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบไม่โอเคเลยอย่างที่เรารู้สึกในตอนนี้จริงอยู่ว่าเขากับเราอาจจะมีประเด็นและปัญหากันแต่ถ้าเรายังรักกันแต่ถ้าเรายังมีความรู้สึกดีๆเราก็ควรที่จะต้องปรับและจูนกันให้ได้เพื่อให้ความสัมพันธ์ไปต่อยกเว้นแต่เรามีความรู้สึกว่าเราพอแค่นี้ดีกว่าเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากแบบมาอยู่ท่ามกลางความรู้สึกในเรื่องของปัญหาสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆแก้ไขไม่ได้สักทีมันก็อาจจะทำให้ถึงณจุด expire หรือหมดอายุแล้วก็ได้เช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวตุลเขาคิดยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวตุลลัคนาตุลด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง Judgment สี่ไม้นะครับ Four of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Temperance โอ้ สิบถ้วยปรากฏแล้วใบสุดท้ายนะครับ Nine of Wands ใบสุดท้าย The Fool อิทธิพลใต้สำรับ เราควรที่จะต้องพยายามฟื้นฟูสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเราให้มันเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นนิดนึงอย่างแรกอะ balance สมดุลคือความรู้สึกที่เราต้องทำนะ ไพ่ The Temperance มาพร้อมกับ Justice Justice ก็คือความสมดุลเหมือนกันนะครับสมดุลในลักษณะของการคิดการตัดสินใจต้องแน่วแน่ต้องมั่นคงส่วนไพ่ The Temperance คือการ balance การสมดุลให้มันเกิด สิ่งดีๆที่เกิดการพัฒนาที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีได้ผล The Just Judgment หมายถึงการหลุดพ้นการปลดปล่อยอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็น toxic relation ความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกแบบเหนื่อยเหลือเกินกับความสัมพันธ์ที่มันดู ไม่ถูกเติมเต็มความสัมพันธ์ที่ถูกปล่อยปละละเลยความสัมพันธ์ที่ดูไม่เข้าทิศเข้าทางอะไรแบบนี้ดาวคู่ของคุณก็โคจรไป อยู่ในภพเรือนสุภะดูเหมือนมีอนาคตมากเลยแต่ถอยหลังมันเลยทำให้อนาคตของคุณดูเลือนลางและก็ดูมีปัญหามีประเด็นทำให้เกิดปัญหาความไม่เข้าใจกันแบบนี้การที่ดาวอังคารโคจรถอยหลังอยู่ในภพเรือนสุภะเนี่ยดูเหมือนมันจะมีอนาคตนะแต่ว่ามันมองเห็นเลือนลางนะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้เกิดภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ยค่อนข้าง เนกาทีฟกับความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเราก็เลยเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นดังนั้นควรจะต้องพยายามอารมณ์อร่วยกันไปประคับประคองกันไปแล้วก็ควรที่จะปลดปล่อยความรู้สึกหรือพันธนาการสิ่งต่างๆจาก judgment คือการหลุดพ้นนะครับเราต้องหลุดพ้นเราต้องปลดปล่อยกับปัญหาความสัมพันธ์ที่มันเป็นสิ่งที่เราปรับหรือเราแก้ไขต่างๆมันจะปรับได้ก็ช่างปรับไม่ได้ก็ดีเราก็ควรที่จะต้องแก้มันโดยการที่เราต้องปล่อยวางให้ได้ถ้าปรับได้ ไปได้ไปต่อแต่ถ้าปรับไม่ได้เคลียร์กันไม่ลงอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มันค้างคาใจให้เราต้องพยายามควบคุมในเรื่องของภาวะความรู้สึกเพราะว่าถ้าเราปรับแล้วเคลียร์แล้วนะครับมันจะค่อยๆคลี่คลายแต่เราต้องพยายามอ่อนลงก่อนเพราะว่าเขาคิดว่าคุณค่อนข้างดูมีความรู้สึกแบบไม่แคร์ไม่แคร์เขาอะเออประมาณนั้นมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเอ่อเขาคิดว่าเราคงไม่ได้รักเขาในสิ่งที่เขาเป็นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับทั้งที่ตามจริงอะสิบถ้วยปรากฏนะสี่ไม้มาแปลว่าความรักความสัมพันธ์คุณกับเขายังสามารถที่จะมีความรู้สึกดีๆร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งยังมีอารมณ์มีความรู้สึกที่ยังเป็นแบบ ความชื่นมื่นกันน่ะคือความรักที่ยังเต็มสิบได้อยู่คือความรักที่ยังลงตัวได้ความรักที่ยังสามารถปรับหรือแก้ไขในสิ่งที่เรานั้นหาจุดระหว่างกึ่งกลางที่ดีได้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นยังไปต่อได้ในทิศทางที่ดีอำนาจของศุกร์และราหูเนี่ยที่ยังอยู่ในภพเรือนอริที่เป็นดาวประจำตัวด้วยเนี่ยมันทำให้เราค่อนข้างดูมีความรู้สึกที่คาดหวังและก็ความ ขัดแย้งกันนะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาแล้วร่วมกับดาวอังคารคือดาวคู่ถอยหลังอีกมันรุมมาตุ้มทำให้ทุกอย่างมันกระอักกระอ่วนใจคิดอะไรทำอะไรก็ดูแบบไม่ดูสอดคล้องกันสักเท่าไหร่เลยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำคือเราต้องปล่อยวางทุกอย่างให้มันเป็นอิสระกับความคิด uh, The Fool นะครับ Freedom อิสระทุกอย่างควรที่จะต้อง มี ภาวะความรู้สึกในเรื่องของความ เขาเรียกว่าเหมือนกับปลดปล่อยแล้วก็ปล่อยวางให้มากกว่านี้แล้วคุณอาจจะยังพอที่จะ หันหน้าเข้าหากันได้ดีขึ้นปรับทิศทางความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นก็ยังพอเป็นไปในทิศทางที่ดีได้แบบนี้เช่นกันนะครับดังนั้นชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยควรที่จะต้องพยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะครับแล้วเราจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตอบรับมากกว่าเดิมก็ได้เช่นกันอย่าเพิ่งแบบจมอยู่กับปัญหาความทุกข์หรือสิ่งที่เรากำลัง สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปนะดังนั้นเราควรจะต้องพยายาม balance สมดุลให้เกิดความรู้สึกที่ต้องตัดสินใจทำอะไรควรจะต้องหนักแน่นมั่นคงและเปลี่ยนแปลงนะครับเราต้องเป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้เพราะว่าอะไรถ้าเราเป็นน้ำที่เต็มแก้ว นะมันก็มีแต่จะแบบ แตกหักกันไปซะเปล่าๆแต่ถ้าเราพยายามปรับหรือเปลี่ยนแปลงยืดหยุ่นสักหน่อยหนึ่งก็อาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างตัดสินใจแล้วลงล็อกกันได้ดีขึ้นทำให้มันมีการเปลี่ยนผ่านแล้วทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของการพัฒนาร่วมกันที่ดีเอาง่ายๆถ้าเราแบบอ่อนลงมาบ้างมันก็เหมือนกับว่าเราซอฟลงมันก็ทำให้เหมือนเขาคิดว่าเราแคร์เขาอยู่เขาก็อาจจะยังแบบเออมีกำลังใจที่ยังอยากไปต่อกับเราแต่ถ้าเราแบบเด็ดขาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะไปต่อได้ผมเคยตกในสถานสถานการณ์สิ่งเหล่านั้นมาจากคนถูกก็กลายเป็นคนผิดเพราะอะไรเพราะเรามีความรู้สึกว่าเรายอมหักไม่ยอมงอนะเราแบบตัดสินใจจะแน่วแน่จะไปอย่างเดียวไม่เอาอะไรแล้วแต่พอถึงขั้นเวลาเขาจะไปจริงๆเรามีความรู้สึกว่า เหมือนเราสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปแต่ผมมานั่งคิดแล้วนะจริงๆเราไม่ได้สูญเสียอะไรเลยสักอย่างเดียว แต่เราอะไปยึดติดว่าทุกอย่างมันคือของเรา หรือสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมาสุดท้ายมันพังทลายเรามีความรู้สึกเสียใจแต่ผมคิดได้อย่างหนึ่งจริงๆเราไม่ได้เสียอะไรเลย ยกเว้นแต่เสียความเป็นตัวของตัวเองไปนะครับความรักเนี่ยมันทำให้เราแบบสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในความที่เป็นตัวของตัวเองอย่างเดียวแต่มันจะทำให้ทุกอย่างพังทลายไปหมดดังนั้นเนี่ยสังเกตดูว่ามันจะกระทบไปทั้งครอบครัวกระทบไปทั้งความสัมพันธ์กระทบไปทั้ง การทำงานนะครับนะการเงินทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระทบไปหมดเลยเพราะเราเสียความเป็นตัวของตัวเอง balance สมดุลไม่ได้ก็เลยทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปในทางที่ดีคุณก็ต้องพยายามควบคุมใจของตัวเองควบคุมอารมณ์ให้ได้แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ดีได้เช่นกันนะครับบอกเลยว่าประสบการณ์ของการดูดวงกับการใช้ชีวิตของผมสามารถนำไปปรับใช้ให้กับตัวคุณได้นะครับถ้าคุณเข้าใจในวิธีการที่ผมถ่ายทอดไปคุณจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ของคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกอย่างนะครับอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya นะครับหรือ boopaya ห้าเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ